เห็นแต่ดอกเถาวันนี้เขาก็ได้ดอกนมเนาะสองดอกเนาะอวบๆถ้ากินไปหน่อยนึงแต่ว่าเขาก็เอาอยู่จ้ะงามงามกำลังงาม
ย่างเหยียบไปเหยียบมาอยู่เห็ดผึ้งเลือดของเด้อ อันนี้เห็ดราชินีเห็ดได้จ้ะนี่เห็ดผึ้งเลือดออกแล้วเข้ามาพี่น้อง
ตรงนี้ได้สองดอก อืม กำลังงามๆเลย
เห็นบ่ ดอกแรกวันนี้เฮา กระตามันหน่อยไหม เห็นบ่ แก่ไป ได้ดอกหนึ่งหนึ่งดอก ว้าย นู่นแม่นหนึ่งดอกได้พ่อแม่พี่น้อง สองดอก สองดอก สามดอก เบิ่งดีๆดูตะปูตะปิอยู่ดิ สามดอก สี่ดอก อืม หนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้เขาเข้าป่าไปแล้วจ้ะ เมื่อกี้นี่ยังบ่ทันได้เข้าป่าเด้ อันนี้เขาเข้ามาแล้ว มันจะคล้ายๆเนาะ เห็ดมันก็คล้ายๆกับลูกสนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามัน มันสีน้ำตาลมันมืดๆเนาะก็สิ เบิ่งยากเนี่ย กระตาลาย
แคนตาแลน
แคนตาแลน นะ มื้อนี้ เขาก็มาเข้าป่าอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ
มาหม่องเก่าเขาก็ได้คือเก่าเนาะจ้ะ ดอกนี้งามๆย่างวนไปวนมา เหยียบไปเห็ดก็ได้ บ่เห็นไหม เก็บมาจ้ะ นี่เห็ดผึ้งหวานเนาะ ไข่เห็ดผึ้งหวานเท่าไหร่พี่น้อง เข้าป่ามืดเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่มีแดดมื้อนี้
ตัดขาเห็ด ขาเห็ดสุเบิ่งจ้ะ นี่เห็ดผึ้งขาลาย ดอกใหญ่ๆเลย เรือสกุปประสัน ต้มกรุบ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 
นี่ผึ้ง ผึ้งหวาน โอ้ยขามันเน่าได้น้อยเดียว เลยก็สิเป็นแคนตาเลนเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็ดรวมเลยมือนี่ เข้าป่าเดิมได้เห็ดหยังเขาก็เอาเนาะจ้ะเนาะ ลูกชายบ่ทันได้ตื่นแม่มาก่อน สิบโมง บ่ถึงสามมื้อได้ซ้ำมันดูเห็ดมันเฒ่าเบิดแหม มันได้อยู่ดอกนะมันได้ โอ้ย ขามันหลวมแล้วบ่เอาเลยจ้ะ อืมเสียดายบ่พุ่นสี่ดอกสี่ดอกเฒ่าแหม เข้ามาวันศุกร์ ยามแลงมื้อนี้วันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะจ้ะเฮาบ่ได้เก็บมันเฮาบ่เห็นนะ โอ้เสียดายเสียดายข้างนอกฝนตกโอ้ยมึงดูเฮามาเบิ่งเห็ด เห็ดตุปูตุปีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว อันนี้มันเน่า เมื่อก่อน อืมสี่ดอกอ่ะ อืม สะอ่อน อีกสองดอกได้บ่ เรือสกูป โอ้ยมันเถา เถาแล้วบ่เอาอันนี้บ่เอาจ้ะ ดอกใหญ่ๆนี่ ดอกใหญ่ๆนี่เฮาบ่เอาแล้วได้อจ้ะนี่มันเถาแล้วไหม
เสียดายเนาะ
เอาดอกหน่อยดอกใหญ่เฮาบ่เอาโอ้ยเสียดายดอกเถาขนาดเฮามา โอ้มันเน่า ดอกงามๆดอกงามๆแต่ว่าขาเน่าเนาะจ้ะเนาะ เสียดายเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ได้อยู่ ฝนตกข้างนอกเด้ข้างนอกฝนตกถ้าเฮาอยู่ในป่าเฮาก็บ่รู้สึกปานใดมัน มันตกบ่ถึงเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกก็บ่บ่เป็นตาออกมาจากบ้านเลยอากาศครึ้มครึ้มมื้อนี้ อากาศอึมครึ้มอากาศบ่ค่อยดีปานใด นี่ เสียดายเห็ดเฒ่าไปหลายเติบแล้วอันนั้นเฮาบ่ต้องมวนไปเลยแต่มันเฒ่าแล้วใหญ่ๆน่ะ เสียดายพุ่นเห็นอีกอยู่พุ่นทางนึงเดี๋ยวไปส่องเบิ่ง ดอกใหญ่แล้วจ้ะบ่เอาเอาเอาดอกขนาดนี้จ้ะเห็นบ่ เอาดอกขนาดนี้ดอกเมื่อกี้มันใหญ่ เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ตรงนี้ได้สองดอก อืม กำลังงามๆเลย ตัดขา โอ้จ้ะเสียงนกบ่ เสียงนกมื้อเช้า ในป่าเห็ด โอ้ยดอกนี้งามขนาดกำลังกำลังสีกำลังงามนี่แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาดอกนี้มันนม โอ้ดอกนี่ไหม ดอกนี้สู่ทนอีหลีเบิ่ง อืม ตัดขา เห็ดแห้งมาจ้ะ แต่มื้อนี้ฝนตกมาแล้ว อาจสิไข้แน่จักหน่อย โอ้ยแห้งอีหลี เห็นบ่ เป็นฟองน้ำอะโลด เห็ดแห้ง แต่บางอันก็ดีอยู่ ดอกใหญ่ๆนี่ มันน่าสิเกิดมือ หรือวันศุกร์ละมือเข้ามาล่ะเพราะว่าเขาบ่ เขาเก็บเอาเบิดทุกดอก แต่ดอกนี้มันรอด มาผู้เดียว นี่ดอกนึง มันกำลังขึ้นมาตะปุตะปุ นี่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ดอกนี้กำลังงามๆเลย เดี๋ยวเราไปตัดขากันจ้ะตัดขาเนิ่นเก่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เอาเห็ด เห็ดมันปูให้ จ้ะ เห็ดมันปูอยู่ เห็ดมันปูดอกไงหัวทิ่มลงสุดละไม่ยืนเทิงๆไหม มะนาวไปน้ำเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้มันเห็ดมะนาวเด้อ ดอกงามงามเห็ดมะนาว เดี๋ยวเบิ่งตรงนี้ มันนี่มันเป็นกลุ่มเห็ดมะนาวตรงนี้ เบิ่งมันออกอีกบ่ พุ่น มันแห้งไหมจ้ะ อืมเฮาจงไว้มันแห้ง มันบ่ถือฝนเนาะมันแห้ง เกิดขึ้นมาแต่ว่ามันแห้งทากกินพร้อม เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวเห็ดมะนาวเฮา น่าจะเห็ดมะนาว นี่ดอกนึง ขาเหลืองๆเนาะ ปีปีที่แล้วก็ได้หลายหลายเอาไปฝากหมู่ อร่อยเด้อเพิ่นหมู่บอกว่าอร่อยเด้อเห็ดมะนาว
เฮามาเห็นราชินีเห็ดเนาะจ้ะเนาะนี่เห็ดผึ้งเลือดนี่เห็ดผึ้งเลือดนี่แซ่บแซ่บด้วยนี่เห็ดผึ้งเลือด แต่ปีนี้บ่ค่อยขึ้นแหม ได้เทละดอกมาเห็ดผึ้งเลือดแหม ว่าแต่มันบ่ออกเห็ดผึ้งเลือดว่าซั่นพี่น้องเห็นดอกเดียวว่าซั่นมึงเด้อย่างเหยียบไปเหยียบมาอยู่เห็ดผึ้งเลือดมึงเด้อ อันนี้เห็ดราชินีเห็ดได้จ้ะนี่เห็ดผึ้งเลือดออกแล้วเข้ามาพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด เฮาไล่ขึ้นไป ย่างทางลงล่ะทางลงเฮาเหยียบมาเมื่อกี้นี่เกือบบ่เห็นไหมสีมัน สีมันคือสีหญ้าไหมคุณเด้อ คุณเด้อคุณ วางไว้สักก่อน นี่ มันออกมานี่เก็บบ่หวาดบ่ไหวได้หมู่นี่ เอ้า ตัดหัว หัวหลุด นี่เท่าใด หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกแปดดอกกับดอกเมื่อกี้ที่เขาว่าบ่มีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ราชินีเห็ดดิ ออกมากำลังตะเอตะเออยู่สะอ่อนเลย อันนี้หัว หัวหลุดเมื่อกี้นี่ แกงแซ่บแซ่บนี่ นี่ เห็ดผึ้งเลือด เรสกุป ได้แปดดอก กลุ่มนี่ป่านี่ก็มีหม่องนี่หม่องเดียวละจ้ะ ว่าเฮามามันถ้ามันได้มันก็ได้อยู่นี่หม่องอื่นก็บ่ค่อยมี ก็มีเห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือดแล้วก็มีเห็ดมันปู นี่จ้ะ ได้เห็ดอันบ่ มันปูเนาะจ้ะเนาะ มีมันปูพร้อม เห็นบ่ เห็ดมันปู เก็บข้างๆมาก่อน ตัดขาเห็ดจ้ะ เห็ดมันปู มื้อนี้เก็บเห็ดรวมเนาะจ้ะเนาะ เอาทุกอย่างเลย เห็ดผึ้งหวานนั่น เขาเก็บไปแล้วมันยังบ่ออกก็มีหลงเหลือนิดนึง มันก็มีเห็ดอย่างอื่นขึ้นมานำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะนี่ไม่ให้เก็บเห็ดผู้เดียวเนาะจ้ะนะวันอาทิตย์ เดินสบายสบายเลยออกกำลังกายเก็บเห็ดปอก แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาเขาขับรถมาตามทางเขาเก็บนำทางเนาะจ้ะเนาะพอดีมีคนมาเก็บหลายเขาก็เลย บอกว่าเออโชคดีเด้อเลยวางสิให้เพิ่นเก็บไปเฮาฟังเฮาเฮาบ่ไปทางนั้นเฮามามาทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาเขาเบิ่งเห็ดตรงตรงนี้อีกก็หน่อยกันจังได ได้บ่จ้ะดอกนะ ได้อยู่ มันมาออกอยู่พี่ เห็ดไหม มันมาออกฟังพี่เห็ดเห็ด เห็ดดอกไง แก่แล้ว เถาก้อนเฮาแล้ว พี่ดอกหนึ่ง เถาจะเถาเถาปล่อยซะ อืมเสียดาย ว่าเนี่ย มันสิเหลือยเฮาบ่เห็ด มันมามันเถาเบิดไหมมึงดอกนี่ดูอุ้ย จักดอกนี่พ่อแม่พี่น้องมึงนะ โอ้ย โอ้สะอ่อน สองดอก สองดอกงามๆเลย มาค่ะ สองดอก มันได้สองดอก เกือบแก่พ่อแม่พี่น้องสองดอกง่ายๆเกือบแก่ ตัดขาให้เบิ่ง นี่เห็ดถึกฝน ดอกง่ายๆได้บ่หลายเด้ ฝนตกปกติบางนี่ปีปีที่แล้วนี่เห็ดเถาหลายหลายเด้ เบิ่งมึงเอ้าเด้นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งให้เฮาอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ดอกนี่ กำลังงาม หมองนี้ด้วยจะดอกนี่ เห็นอีกดอกหนึ่งบ่ นี่ สองดอก เห็นบ่ กำลังงามสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เฮาเฮาเห็นแต่ดอก เห็นแต่ดอกอันเถามันวันนี้เขาก็ได้ เห็นแต่ดอกเถาวันนี้เขาก็ได้ดอกนมเนาะสองดอกเนาะอวบๆถ้ากินไปหน่อยนึงแต่ว่าเขาก็เอาอยู่จ้ะงามเมื่อกี้ฝนตกแล้วจ้ะวันนี้ฝนหยุดแล้ว พอมา เก็บอีก แต่ว่าลมลม สะอ่อนปะ ดอกผึ้งหวาน ดอกงามๆป่ะจ้ะ เห็ดดอกนี้งามปะ แต่ว่ามันมี แถวนี้ออกอยู่แต่ว่ามัน ตายนี่จ้ะ เห็ดเน่าไหมจังไดนี่เขา เน่า ออกไดนี่ โอ้ดอกนึงในหินพุ่นเห็นบ่ เกิดในหินมันก็บ่รอดแล้ว ขึ้นบ่ได้เนาะ ปลูกนี่ก็เน่า เห็ดดอกนี่เน่าจ้ะ บ่ได้ดอกเดียวดอกนี่มันเถาแล้วจ้ะ บ่เอาเนาะเอาไปยังต่อหาต่อ ปกติน้ำเชิงเขาสิ มันตั้งเป็นแถวเป็นแถวได้เห็ด แต่มันออกละลาย ย่างตัวนี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะ
ได้เห็ดเนาะจ้ะเห็ดเต็มกระตายอีกละ มื้อนี้มาผู้เดียวจ้ะลูกชายยังบ่ตื่น เขามาเลาะเบิ่งเห็ดได้อู้ยเสียดายเห็ด ตรงจุดนี้เฮามาบ่ถึงแหมนี่ตรงจุดเอ่อจุดที่เฮามาบ่ถึงป่านี่ มันนั่นเน่ามันเฒ่าเต็มหมดแหมเฮามาได้อยู่นี่สองดอก ที่เหลือเฮาได้ช่วงที่เฮาเฮามาเก็บรอบแรกปีสองสามมื้อที่แรกนี่เฮาได้อยู่จ้ะแต่ว่ามาหม่องนี้ เน่าหมดแหมเสียดายเนาะเดี๋ยวไว้อีกจากเดี๋ยวค่อยพามาเบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็รู้สึกว่าช่วงนี้เห็ดมันจะเฒ่าไปแล้วบ่มีอันตูมมาเดี๋ยวรอสักพักแล้วมันฝนตกแล้วก็ร้อนๆเดี๋ยวเฮาพาเขาไปอีกเนาะจ้ะเนาะนี่คลิปนี้ก็ฝากไว้นะจ้ะเด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ดรวมจ้ะมีหลายอย่างเลย มีเห็ดผึ้ง ผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือดเห็ดเอ่อเห็ดเห็ดผึ้งอัน ขาลายแล้วก็มีเห็ดแคนตาแลนมีเห็ดเอ็นมันปูเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บ เก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ เอาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะนางเก็บเห็ดมาเมื่อยๆเห็นบลูเบอร์รี่ก็สิเก็บกินบลูเบอร์รี่ก่อนจ้ะ อืม